สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับผมบ่าวสารคามสามคอร์ดคือเก่าครับมาแลงนี้ได้ลาบเป็ดครับผมบ่ได้เฮ็ดเองดอกไอ้ได้ซื้อมาจากตลาด ถุงนี้ก็สี่สิบบาทครับผม กินกับ โอ้ยข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเต็มกล่องมากั้งเลยครับผมไว้ทั้งล่างคือเก่า กินง่ายๆครับผมแลงนี้ ผักกับผักแกล้มกะคะน้าครับผมแล้วก็ไอ้โหระพา แล้วก็กะหล่ำครับผม มา กินกันเลย กินแซ่บๆเลย หิวข้าวแล้ว อืม เป็ดนี่ครับบัว มันมัน อืม พี่น้องในยังกินแลงกับเมนมาบอกกันได้นะครับผม อื้อหือ อื้อหือ ครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย แซ่บดีครับ ลาบเป็ด มาครับ เต็มปากเต็มคำ ครับแซ่บบัวครับผม